กราบสวัสดีสวีดัตพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับยังจำกันได้ไหมเอ่ยกันแนวหลานชายกับน้าสาว วันนี้ภาค 2 ก็มาแล้วนะครับ ใครที่รออยู่ก็ช่วยตบมือกันหน่อยเร็ว โอเคงั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันโลด ยูฟ่าเทพ 168 ที่นี่ที่เดียวเกมดีเกมเด่น มีเกมให้เล่นมากมาย และที่อยากแนะนำก็คือสล็อต เล่นง่ายได้ไว รับประกันเรื่องความปลอดภัยใส่ใจทุกรายละเอียดสมัครตอนนี้เติม 300 ฟรีอีก 100 แล้วมัวรออะไรกันอยู่ล่ะ ไปเล่นกันเลย add ไปเลย @INW168 อย่าลืม at ข้างหน้าด้วยนะ บางคนอาจจะรอกันอยู่นะครับ เพราะว่ามีบางคนเคยเม้นขอผมมานานแล้วว่าอยากได้ภาค 2 และบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากมังงะหรือว่าโดจินนั่นเอง โอ้โอเคนะครับ งั้นเราพร้อมกันแล้วไปฟังภาค 2 กันเลยดีกว่านะครับ ใครที่รออยู่ก็ช่วยกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป งั้นผมขอสารภาพตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าจากหนังที่ผมเคยดูมาทั้งหมดครับ เรื่องนี้เรื่องแรกครับที่มีฉากที่มีแบบ featuring กันบ่อยมากครับ บ่อยสุดๆไปเลยบอกเลยว่าเกือบทั้งเรื่องเนื้อเรื่องนี่คือแบบมีนิดเดียวอะครับ ส่วนที่เหลือคือฉาก featuring กันทั้งหมดเลยอะโอ้โหแม่งโคตรเยอะอะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟัง spoil กันเลยดีกว่า พอเปิดเรื่องมาก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ โอ้โห มีฉากจัดกันเลยครับ ผมบอกเลยนะครับว่าฉากนี้ครับไอ้พระเอกครับหรือว่าไอ้เด็กเวรนั่นเองครับมันมาเคาะประตูเรียกน้าสาวนะครับน้าครับน้าครับ แต่น้าก็ไม่ได้ตอบนะครับ แล้วน้าก็ได้นอนนิ่งๆไปใช่ไหมครับ และจากนั้นไอ้เด็กเวรครับมันได้เปิดประตูเข้ามาครับ และจากนั้นครับมันก็ได้ทำการปลุกนางเอกหรือว่าน้าสาวขึ้นมาครับ พอปลุกนางเอกได้ใช่ไหมครับ มันก็โชว์นกเขาให้นางเอกดูครับ แล้วมันก็บอกว่านี่มันแข็งแล้วนะ และจากนั้นน้าสาวก็ได้ทำการกินให้ครับ โอ้ยสุดจัดครับ พอกินเสร็จใช่ไหมครับ น้าสาวครับก็หยิบถุงก๊อบแก๊บมาให้ไอ้พระเอกใส่ใช่ไหมพอไอ้พระเอกมันใส่เข้าไปครับพระเอกมันก็แบบโอ้มันไม่ใช่อะครับมันไม่ใช่แนวของชายอะไรประมาณนี้ครับพระเอกของเราเลยทำการถอดออกแล้วฟันเนื้อสดเลยครับฟันเนื้อสดยังไม่พอครับยังมีการเอาครีมไปราดเนื้อสดอีกครับก็เหมือนว่าปล่อยครีมเข้าไปข้างในเนื้อสดเลยครับโอ้โห สุดจัดครับสุดจัดผมอาจจะพูดอ้อมๆนะครับเพราะว่าไอ้คลิปของผมก่อนหน้านี้ครับมันโดนครับมันผิดแบบนโยบายอะไรของเขาไม่รู้ครับทาง Facebook ใช่ไหมครับแล้วก็เกือบโดนแล้วก็เกือบบินด้วยครับผมก็เลยจะ safe safe หน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับน่าจะทำความเข้าใจกันหน่อยนะใครที่อยากดูเต็มเรื่องก็เอาชื่อเรื่องไปค้นหาใน Google ได้เลยนะครับโอเคส่วนชื่อเรื่องผมจะเขียนไว้ท้ายคลิปนะครับโอเคงั้นไปฟังกันต่อเลยดีกว่า และพอพระเอกของเรามันทำการ featuring นางเอกเสร็จใช่ไหมครับพระเอกของเราเลยขอตัวไปนอนเลยครับโอ้โหนี่มึงมาแค่นี้เองเหรอบักภาคมึงเอ้ยมึงคือมาแค่นี้เนาะงั้นผมจะขอบอกข้อเสียของเรื่องนี้ก่อนนะครับบางคนอาจจะรู้แล้วหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับข้อเสียของเรื่องนี้ก็คือหน้าของนางเอกครับเพราะว่าหน้าของนางเอกมันนิ่งมากๆนะครับมันไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนว่าของนางเอกจะเท่าจักรวาลหรือว่าเท่าหลุมดำ <laughs> อะไรประมาณนี้ไปแล้วนะครับโอ้โหใหญ่มากๆเลยนะ แล้วจากนั้นทุกๆวันไม่ว่านางเอกของเราจะไปไหนครับไอเด็กเวรคนนี้มันก็จะตามนางเอกไปทุกที่เลยนะคือแบบมันทำการ featuring นางเอกทุกวันเลยอะและคือแต่ละครั้งของมันครับบอกเลยครับว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับคือครั้งหนึ่งคือแบบมันทำการแบบสาดน้ำครับ4 5 6 รอบเลยอะโอ้โหมึงโคตรอึดอะครับบอกเลยว่าอึดมากๆเลยนะและสาดน้ำยังไม่พอนะครับยังมีการสาดน้ำแบบใส่เนื้อสดๆเลยครับแบบไม่ต้องแบบใส่ถุงก๊อบแก๊บอะไรเลยครับคือแบบใส่เนื้อสดๆไปเลยครับไม่ใส่ถุงก๊อบแก๊บอ่ะโอ้โหแบบโคตรจัดครับโคตรจัดเลยไอเด็กคนนี้และคือเนื้อสดยังไม่พอนะครับยังมีการปล่อยนมข้นไปข้างในเนื้อสดทุกครั้งอีกนะทุกครั้งที่มันแบบ featuring กันอ่ะโอ้โหคือแบบมึงสุดจัดอ่ะสุดจัดจริงๆว่ะไอเด็กคนนี้ แล้วคุณดูไอเด็กเวรคนนี้ครับมันไม่สนโลกแค่ไหนคุณดูขนาดพ่อกับแม่มันครับนั่งกินข้าวอยู่ตรงเนี้ยมันยังไม่สนโลกครับมันยังมีการไปหาน้าสาวครับและให้น้าสาวกินนกเขาให้มันอีกนะโอ้โหมึงนี่โคตรสุดเลยว่ะมึงสุดจริงว่ะกูบอกตรงๆว่ามึงโคตรสุดอะ และคืนนั้นก็มาถึงครับและคืนนี้นางเอกของเราก็นอนรอพระเอกอยู่ใช่ไหมและพระเอกมันก็มาช้าไงนางเอกก็เหมือนว่าโอ้วันนี้พระเอกไม่มาจริงๆเหรอเหมือนว่าทุกๆวันครับไอ้พระเอกมันจะมาทุกวันเลยไงทุกวันทุกคืนอ่ะโอ้โหมึงโคตรบ่อยอะครับจนนางเอกของเราแบบขาดไม่ได้แล้วอะจนนางเอกแบบนึกถึงเรื่องเก่าๆอะครับและจากนั้นนางเอกก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปเลยครับเลยทำการวิ่งไปตกเบ็ดครับโอ้ขนาดนั้นเลยนะแต่ว่าสุดท้ายไอ้พระเอกของเราหรือว่าไอ้เด็กเวรก็มาครับและสุดท้ายนางเอกกับพระเอกก็คืนนี้ก็เรียบร้อยกันอีกแล้วครับทำการ featuring กันอีกแล้วนะโอ้โหโคตรนานคือนานอย่างเดียวไม่พอนะครับนางเอกของเราครับบังคับให้พระเอกครับใส่ถุงก๊อบแก๊บด้วยนะแต่ว่าพระเอกของเรามันก็เผลอใช่ไหมพอเห็นนางเอกเผลอมันก็โยนถุงแก๊บแก๊บทิ้งเลยครับและจากนั้นมันก็ทำการกินเนื้อสดเลยครับโอ้โหไอ้พระเอกคนนี้แบบมันโหดมากเลยมึงโหดสุดๆอ่ะกินเนื้อสดไม่พอครับยังมีการแบบโอ้โหปล่อยนมข้นเข้าไปในเนื้อสดอีกอ่ะคือน่าจะเข้าใจนะครับที่ผมพูดไปอย่างนี้และจากนั้นครับนางเอกของเราครับเป็นครั้งแรกนะครับที่นางเอกของเราแบบถึงจุดที่แบบโอ้โหสูงสุดเลยครับถึงแบบยังไงอะถึงยอดไม้เลยจุดสุดยอดครับโอ้โหบอกเลยว่านางเอกของเราถึงจุดสุดยอดเลยครับก็คือยอดไม้เลยนะและที่กูงงที่สุดก็คือผัวของนางเอกครับมึงนอนอยู่นี่ดื้อๆเลยนะนี่มึงนอนหรือมึงตายวะมึงแทบไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลยเหรอวะ และความชิบหายก็ไม่เยือนนางเอกนะครับเพราะว่านางเอกของเราดันท้องนั่นเองโอ้โหจะไม่ท้องได้ไง ก็พระเอกของเราเล่นสดซะขนาดนั้นและจากนั้นนางเอกของเราก็เลยคิดแผนได้นะครับก็เลยทำการใส่ชุดที่แบบไม่ได้ใส่อะครับไปหาผัวตัวเองครับโอ้โหแล้วก็ทำการแบบ กินกันกับผัวครับ featuring กันกับผัวครับเพื่อว่าให้ผัวแบบทำการแบบปล่อยน้ำนมข้นเข้าไปในเนื้อสดของนางเอกนั่นเองครับผมอาจจะพูดอ้อมๆนะและจากนั้นนางเอกก็จะโบยความผิดว่าเออนี่มันเป็นลูกของคุณนะอะไรประมาณนี้นะครับนางเอกของเรานี่คือแผนสูงจริงๆนะ แล้วหลังจากนี้ผมจะขอเล่าแบบละเอียดให้ฟังเลยนะครับและหลังจากที่นางเอกของเราท้องใช่ไหมครับนางเอกของเราก็ต้องย้ายมาอยู่กับพี่สาวของเธอครับที่อยู่กับบ้านพระเอกนั่นเองก็เหมือนว่าต้องย้ายมาอยู่กับพระเอกครับและพอย้ายมาครับพระเอกของเราก็เคยเลือนแหละครับจัดเช้าจัดเย็นจัดค่ำโอ้โหนี่มึงคิดว่าเป็นยาหลังอาหารหรือไงคือแบบจัดกันทุกหลังอาหารแหละบอกเลยและคือแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับคือนางเอกของเราก็ท้องอยู่ใช่ไหมไอ้พระเอกมันก็โคตรโหดครับขนาดคนท้องมึงยังไม่เว้นอ่ะและที่สำคัญก็คือพระเอกของเราคือรุนแรงมากๆเลยนะรุนแรงกับนางเอกสุดๆไปเลยอ่ะจนนางเอกของเราครับเลือดไหลออกจากน้องสาวเลยนะตอนที่ท้องอยู่ด้วยนะโอ้โหนางเอกของเราก็ถึงขั้นไปหาหมอและสุดท้ายหมอก็ให้ต้องมานอนพักนะครับและสุดท้ายไอ้พระเอกของเราครับก็ยอมที่จะขอโทษนางเอกนะครับแล้วก็พูดว่าน้าครับผมขอโทษนะครับที่ทำกับน้ารุนแรงเกินไปและจากนั้นน้าสาวครับก็ได้สอนไอ้พระเอกไปใช่ไหมครับว่านี่โคจังหลังจากนี้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะให้ลืมไปหมดเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับให้ลืมเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็บอกกับไอ้พระเอกไปอีกนะครับว่าหลังจากนี้ถ้าโคจังมีแฟนน่ะอย่าไปทำรุนแรงอย่างนี้กับแฟนนะ ต้องเริ่มจากการจูบเบาๆนะรู้ไหมและจากนั้นไอ้พระเอกมันก็ได้พูดกับน้าสาวไปนะครับว่าน้าครับนั่นน้าช่วยจูบผมเบาๆหน่อยได้ไหมจูบแบบว่าใช้ลิ้นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ได้พูดกับน้าสาวอย่างนี้ไปนะครับและน้าสาวมันก็บอกว่าไม่ได้นะไม่ได้และไอ้พระเอกมันก็เลยพูดขึ้นมานะครับว่าถ้าน้าไม่ทำผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อแม่โอ้โหขู่นายนะครับสุดท้ายครับหนังก็ตัดจบเลยครับโอ้และสุดท้ายก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้พระเอกของเรามันสำนึกผิดจริงไหมหรือว่าพระเอกของเรามันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่ามันพอแค่นี้แต่ผมว่าหน้าอย่างนี้มันน่าจะไม่พอแค่นี้ถ้ามีภาคต่อนี่ผมน่าจะเอามาเร็วๆนี่แหละถ้ามันมีภาคต่อนะโอเคนะครับส่วนใครที่อยากจะดูเต็มเรื่องก็เอาชื่อเรื่องไปค้นหาใน Google ได้เลยนะครับผมจะเขียนไว้ท้ายคลิปหรือว่าในรายละเอียดของคลิปนะโอเคงั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย